Bang bang, bitch.
Legendary จริงๆลึกๆในใจมันก็
ครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับการทำ report โดยใช้ Datasorce นะครับ เพื่อความง่ายนะครับ แล้วก็มีการอ้างอิงข้อมูลนะครับ ก็มาเริ่มกันเลยครับ เนื่องจากเราก็สร้างตารางเรื่องอะไรเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ มีการบันทึกข้อมูลนะครับ นี้เราต้องผมจะใช้วิวนะครับในการช่วยให้มันสร้าง report ได้ง่ายขึ้นครับ ผมก็นะครับ คลิก add new view ครับนะครับ แล้วก็เลือกตารางที่เราจะใช้นะครับ แล้วก็เลือกคอลัมน์ครับ ใช้นี่นี่นะครับ ดูนะครับ ครับ เสร็จแล้วก็ save ครับ save ตั้งเป็นV1 แล้วกันครับ ง่ายๆ โอเคครับ พอ save แล้วก็ปิดไปครับ แล้วก็ไปสร้างหน้าเปล่าๆมาหน้าหนึ่งครับ ก็ add page เปล่าๆนะครับเนี่ยแล้ว web form ผมตั้งนี่แหละครับ default add ไปครับนี่ครับ แล้วเราก็คลิกตรงนี้ครับ พื้นที่ว่างที่ไม่เกี่ยวกันในช่องนี้นะครับ แล้วก็เนี่ยครับ เลือกตรง toolbox แล้วก็ลาก ตรงนี้ครับในเมนู report นะครับ เลือก report viewer ลากมาวางครับ เสร็จแล้วนะครับก็จะตั้งชื่อหรือไม่ตั้งชื่อก็ได้ครับ ตรงนี้ผมไม่ตั้งนะครับ ผมใช้เป็น report viewer ไปเลย 1 นะครับ แล้วก็ปรับสักนิดนึงครับ ปรับขนาดของรายงานหน้ารายงานผมปรับเป็น 80% แล้วกันนะครับ อุ้ย เอาใหม่ ปรับเป็น 80% ครับ เสร็จแล้วนะครับก็เนี่ยครับ คลิกตรง Smart Tag นะครับ แล้วก็เลือก Design New Report นะครับ ครับ ก็จะเดี๋ยวรอสักครู่ครับ พอขึ้นตรงนี้แล้วเราก็กด next เลยครับ next ครับ แล้วก็เนี่ยครับ ตรง view เราก็ดู view ที่เราจะเลือก เราสร้าง view ตัวนี้ไว้ เราก็กด view แล้วก็เลือก finish ครับ ก็จะได้อย่างนี้ครับ ขึ้นมาโชว์แสดง field ให้ดู เรากด next ไปครับ แล้วก็ลาก ที่เราจะใช้ครับ ให้แสดงในรายงานนี่สมมุติว่าผมเอาหมดเลยนะครับ ผมก็ next ไป ครับ next ไปก่อน ไว้แก้ไขที่หลังก็ได้ครับตรงนี้ครับ ก็จะขึ้น หน้าตาอย่างนี้นะครับ เปิดเป็นหน้าตารายงานออกรายงานก็จะไล่ลงมาข้างล่างนะครับ แล้วผมก็จะต้องเนี่ยครับ กดคลิกขวาแล้วก็ add page holder เอ้ย page header เนี่ยครับ ถ้าจะเอาส่วนหัวส่วนท้ายครับก็เนี่ยครับ footer กับ header ครับ ผมเอาแค่ header ละกันตอนนี้แล้วก็ จะมีพื้นที่ว่างๆตรงนี้นะครับ ตรงนี้เราก็ใช้เปลี่ยน ได้ตาม ที่เราต้องการนะครับ เปลี่ยนเป็น รหัสสินค้า สินค้า ครับ ประมาณนี้ อันนี้ผมโชว์ให้เห็นแค่นี้นะครับ แสดงแค่นี้ครับ หลังจากนั้นนะครับก็ กลับมาที่หน้า ตัวรายงานเรา นะครับ แล้วก็ ลากตัวนี้ครับ อยู่ในหมวดของนะครับ Ajax Extension นะครับ ลากตัว Script Manager มาเพื่อให้ Report เพื่อให้รายงานมันทำงานได้ครับ ต้องลากมาไว้ ลากไว้พื้นที่ว่างๆครับ ตรงนี้ อ๋อ โอเค ไปข้างนอกแล้ว เสร็จปุ๊บ เราก็คลิกตรง Smart Tag เหมือนเดิมครับ แล้วก็เลือก เนี่ยครับ Report 1 เพราะว่าเมื่อกี้เราสร้าง Report ขึ้นไปแล้ว แล้วก็เลือกใช้ ครับ พอแสดงหน้านี้แล้ว เราก็ มาเลือก Choose Data Source ตัวที่ได้มานี่มันเป็น Data Set นะครับ เราจะไม่ใช้ เราทำการ New Data Source ขึ้นมาใหม่ นะครับ แล้วก็ ตั้งเอาผมใช้ตัวนี้นะครับ SQL Data Source ตั้งชื่อนี้เลย ครับ แล้วก็ next ไป ครับ แล้วก็ อย่างหน้านี้เราจะทำหน้าสินค้าครับ เราก็ตามเมื่อกี้เลย แต่ว่าเราก็เปลี่ยนเป็นใช้ view นี้ครับ view 1แล้วเราก็ติ๊กทุกอันเนี่ยครับ ติ๊กไป แล้วก็ อ๋อไม่เป็นไรครับทำไปก่อนนะครับ next แล้ว finish ก่อน ตามนี้ไปก่อน ครับ ก็จะเป็นเนี่ยครับ ตอนนี้จะใช้เป็นตัวนี้คือเป็น data source นะครับเนี่ย โอเค แล้วลบ data set ตัวเดิมออกไป ตัวเนี้ยครับ ลบทิ้งครับ เสร็จแล้วปุ๊บ เราก็จะสร้างตัว drop down list ที่จะเอาไว้ใช้อ้างอิงข้อมูลนะครับ ผมเลือกลาก drop down list มา ตั้งชื่อให้เรียบร้อยครับ ตั้งเป็น DDL type ครับ แล้วก็เลือก choose data source แล้วก็สร้าง data source ขึ้นมา ตั้งเป็น ds type นะครับ กดโอเค เหมือนเดิมครับไป แล้วก็ตรงนี้ต้องเลือกเป็น type แล้วก็เลือกตรงนี้ครับ 2 อัน ครับ เป็น TID กับ tname แล้วก็ next ไป แล้วก็เลือกโชว์แสดงให้เป็นตัวชื่อครับ แล้วก็โอเค เสร็จปุ๊บเราก็ต้องติ๊กให้มัน enable auto postback ครับ หลังจากติ๊กแล้วทีนี้เราจะมาทำให้เป็นในลักษณะของกรณีที่ยังไม่เลือกนะครับ ให้เป็นใช้คำว่าเลือก ก็มาปรับตรงนี้ครับ append data เนี่ยครับ ปรับเป็น true ครับ แล้วก็ในส่วนของ item ให้คลิกตรงจุดๆๆเนี่ยครับ เรา add ขึ้นมา ผมตั้งค่าเมื่อให้ค่ามันเป็น0นะครับ แต่ว่าเวลาแสดงให้แสดงเป็นคำว่าเลือกนะครับ ลักษณะนี้ประมาณนี้ กดโอเคครับ แล้วก็ไปกลับไปในหน้าของ Report นะครับ ตรงนี้เนี่ยใน Report เนี่ยผมขอไม่แสดง ผมจะอธิบายให้ดูคร่าวๆสั้นๆนะครับเนี่ยครับ อย่าง P price เราปกติแล้วราคาเราต้องแสดงเป็นมีจุดทศนิยมอะไรเงี้ยครับ เราก็คลิกตรงนี้ได้เลยครับเนี่ย คลิกตรงในช่องใช่ไหมครับ แล้วเราก็เลือกคลิกขวาแล้ว expansion นะครับ ตรงนี้สามารถกำหนดได้จะทำเป็นอะไรนะครับ หรืออีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็เลือกเป็นเนี่ยครับ text box property คลิกขวาเนี่ยครับ ตรง num เนี่ยเราอาจจะใช้เป็น number ปั๊บแล้วก็เนี่ยครับใช้ตัวขั้นเนี่ยครับกำหนดในนี้ได้เลยเข้ามาดูนะครับ เป็น date เป็น time เป็นอะไรเนี่ยเราสามารถตกแต่งได้ในนี้นะครับ ว่าในแต่ละคอลัมน์เนี่ยครับเราจะตกแต่งมันยังไงนะครับ ผมขอไม่อธิบาย เอ้ยขอไม่ทำให้ดูนะครับประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็อย่างเราจะลากหรือแสดงตรงอะไรอะไรก็แล้วแต่เราต้องมีพารามิเตอร์นะครับ อย่างเช่นนะครับ ได้อธิบายให้ดูว่าอย่างเราจะสร้างวันที่นะครับ ผมสร้างเนี่ยครับคลิกขวาตรงนี้ครับพารามิเตอร์นะครับ แล้วก็เลือก add parameter เอาใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ เนี่ยครับตรงพารามิเตอร์คลิกขวา add parameter นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อพารามิเตอร์ให้เราเข้าใจได้ง่าย ผมตั้งเป็น อันนี้ผมจะเอาวันที่นะครับ ตั้งเป็น print date นะครับ แล้วก็โอเคไปเลยครับ ก็จะได้พารามิเตอร์ที่ชื่อ print date มา นี่อีกตัวหนึ่งเป็นแสดง drop down list เมื่อกี้ครับ ผมตั้งเป็นอะไรดี t1 แล้วกัน t1 นะครับ โอเค แล้วกดโอเค เสร็จปุ๊บ จะให้แสดงเราก็ต้องลากตัวนี้มาวางครับ ตัวนี้ผมเพื่อให้มันเข้าใจง่ายผมก็จะ insert text box มาวางไว้ 2 ตัว สมมุตินะครับ เนี่ยครับ เราก็ลากพารามิเตอร์เข้ามาใส่ ครับเราจะให้แสดงตรงไหนแล้วก็ลากมาวางตรงนั้นนะครับ เมื่อได้ดังนี้แล้วครับ เราก็ทำการเซฟนิดหนึ่งแล้วก็กลับมาตรงที่หน้า ตรงนี้ แล้วก็เลือกตรงเป็น default นะครับ ในส่วนของ default.aspxcs เนี่ยครับ .cs เพื่อเขียนโค้ดนะครับ ก็จะมีโค้ดเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าผมจะไม่เขียนเอง ผมจะขออนุญาตก๊อปนะครับ แล้วก็ดูว่าผมแก้ตรงไหนบ้างนะครับอันดับแรกเลยครับ ตรงนี้ครับ เอามาใส่ตรงนี้ครับล่างสุดของบรรทัดนี้ เพิ่มมานิดนึง เพิ่มมาหนึ่งบรรทัดเนี่ยครับ ก๊อปมาวางนะครับ หรือพิมพ์ตามนี้นะครับ เสร็จแล้วในส่วนของ page load เราจะต้องแสดงในส่วนของวันที่ใช่ไหมครับ เราก็ก๊อปในส่วนของวันที่ดูโค้ดผมก็ได้ ผมก็ก๊อปมาวาง เพราะว่าพารามิเตอร์ผมตั้งชื่อเดียวกันนะครับ แล้วก็เนี่ยครับโค้ดในการที่จะแสดงในส่วนของวันที่นะครับ อันนี้คือส่วนของวันที่นะครับ ยังไม่รวมต่อไปครับ เป็นโค้ดของการเนี่ยครับ แสดงตัว drop down list นะครับ เพื่อพูดง่ายๆคือประกาศพารามิเตอร์เพื่อให้มันรู้จักกับตัว drop down list นะครับ แล้วก็วางแล้วดู แต่ว่าต้องแก้นิดนึงครับ เพราะว่านี้ผมตั้งเป็น DDL type นะครับ แล้วก็ตรงนี้ด้วย type ตรงนี้ผมใช้เป็น t1 ใช่ไหมครับเมื่อกี้ เนี่ยครับ ตัวนี้คือเนี่ยครับอธิบายนิดนึงเพื่อความเข้าใจส่วนนี้คือส่วนของการเหมือนเวลาเราเขียนในหน้าของหน้าบันทึกทั่วไปอะครับ เวลาเราแสดงให้มันรู้จักกับ control ตัวนี้ซึ่งมันมองไม่เห็นทำยังไงมันถึงจะรู้จักกับตัวมัน แล้วก็ประกาศให้มันรู้จักกันนะครับ ส่วนนี้เป็นส่วนของการ refresh ครับ ทุกครั้งที่เปิดหน้ารายงานหรือไม่มีการเนี่ยครับ เลือก drop down list ปุ๊บ มันก็จะทำการ refresh เพื่อให้แสดงค่า ถ้าไม่งั้นค่ามันจะยังคงเดิมนะมันจะไม่เปลี่ยน เราต้องทำการ refresh มันทุกๆ control หรือทุกๆพารามิเตอร์อย่างเงี้ยครับ เราก็ทำการ refresh นะครับ ก็กด save นะครับ แล้วก็กลับไปในส่วนของเนี่ยครับ หน้า default ตัวนี้ใช่ไหมครับ ก็ยังเหลือที่ set event ครับ คือ set เหตุการณ์ของมันนะครับ เนี่ยครับ เมื่อกี้เป็น select index change ใช่ไหมครับ เราก็มาปรับเลือกหลังจากที่เราพิมพ์โค้ดแล้วก็มาเลือกให้มันทำตามเหตุการณ์ของมันครับ แล้วก็เดี๋ยวผมลองรันดูนะครับ ครับนี่ครับเห็นไหมครับในส่วนของเลือกก็จะแสดงเป็นค่าตอนนี้เลือกมีค่าเท่ากับ0แล้วก็เลือกสมมติผมเลือกเครื่องเขียน ครับเนี่ยครับรายงานก็จะขึ้นมาตามที่เราต้องการครับนี่วันที่เมื่อกี้ที่ผมวางไปโดยที่ไม่ได้จัดให้มันสวยงามครับเพื่อนๆอยากจัดให้มันสวยตรงไหนเราก็จัดการได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการตั้งชื่อหรือ config ในการในส่วนของให้แสดงเป็นเงินเป็นค่าเป็น มีคอมมา นะครับหรือจะแสดงเป็นชิดซ้ายชิดขวาตัวหนังสือเราจัดได้นะครับ โอเคครับวันนี้ก็เรียบร้อยนะครับยังไงก็ต้องนะครับขอขอบคุณอาจารย์ธีรยุนะครับที่เป็น ที่ปรึกษาในการที่ เขียนโปรแกรมทั้งหมดนะครับต้องขอบคุณอาจารย์ธีรยุจริงๆครับขอบคุณครับ